อ่ะสวัสดีครับ SG908 นะครับ ตัวนี้ก็ มีอาการว่า รู้สึกว่าผมจะเจอเคสนี้ประมาณ3ลำแล้วเนาะ3ลำนะครับ3ลำนี่คือ อ่ะสวัสดีครับ SG908 นะครับ ตัวนี้ก็ มีอาการว่า รู้สึกว่าผมจะเจอเคสนี้ประมาณ3ลำแล้วเนาะ3ลำนะครับ3ลำนี่คือ มันจะมีเท่าที่เจอนะสายเส้นเดียวกันก็คือสายแดงนะครับสายสีแดงนะครับที่ต่อจาก speed เข้ามาหามอเตอร์นะครับลูกหน้าขวา สายมันหลุดนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรเนาะก็ ลำนี้ก็น่าจะลำที่3แล้วที่เจออาการนี้นะครับก็คือ มอเตอร์มันไม่หมุนนะครับพอแกะออกมาเช็คดูก็ปรากฏว่าเจ้าตัวสายของ สายไฟนะครับสายของมอเตอร์ที่มาต่อให้กับ speed เนี่ยมันหลุดนะครับหลุดนี่ก็มันหลุดตรงที่บัดกรีเลยเราก็ไม่รู้ว่า มันเป็นที่ตัว ชิ้นงานเลยไหมนะครับแต่ก็ เท่าที่สัมผัสนะครับก็หัวแรงหรือว่าตัวตะกั่วก็ยังเหมือนตะกั่วก็สุกอยู่นะถ้าว่านอีกทีนึงเนาะ อันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากเคสไหนกันแน่นะครับอาจจะร้อนจน ทำให้ตะกั่วละลายแล้วหลุด หรือ บัดกรีมา ไม่ดี เราก็ไม่ <laughs> เอาเป็นว่ามันหลุดนะผมเจอ เนี่ย3ลำแล้ว ฝั่งเดียวกันด้วยก็คือหน้าขวานะครับอ่ะว่ากันไปนะครับเจอปัญหาก็แก้ๆกันไปเนาะ ลำนี้ก็ จบแล้วครับพร้อมเล่นส่งกลับได้นะครับของพี่ พันลบนะครับอันนี้จบละโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นะลำไหนที่ไอ้นี่ผมก็จะพยายามเคลียร์ให้นะครับก็มันมีหลายลำเนาะ ส่งกลับได้ครับพี่ครบ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ